สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเมื่อนี้ก็ บ่าวโชคมาสวนคือเก่านะครับกับเวลาประมาณแปด นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสองโมงเช้านะครับสองโมงครึ่ง ครับก เช้านี้ก็ให้น้ำครับพี่น้องให้น้ำผักต่างๆแล้วนะครับก็จะมา เพาะเบี้ย บักฮุงแขกนวลนะครับมะละกอพันธุ์แขกนวลนะครับ ก็ได้เมล็ดมาครับพี่น้อง ครับนี่ครับก็เป็น เมล็ดพันธุ์แขกนวลครับ ก็จะเพาะลงเลยนะครับพี่น้อง ก็รดน้ำชุ่มแล้วครับเมื่อกี้ ใส่จากสองในเนาะครับพี่น้อง ครับหน่อไม้ก็กำลังออกหลายครับพี่น้อง อ่า ก็มีพี่ๆน้องๆเพิ่นสั่งมานะครับให้ ให้ตัดแล้วเอาไปปอกครับปอกแล้วก็เอาไปนึ่งครับเพิ่นจะเอาไปต้มจืดก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปไปแกงเปลือกก็ได้นะครับ ก็ได้หลายอย่างครับ ครับช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็บ่ค่อยได้เก็บครับ เป็นช่วงพักกอเพิ่น ครับครับ ได้ยักซี่หานอเก่าครับพี่น้องเอาไป เอาไปนึ่งต้มไว้นะครับสะสมไปเรื่อยๆก็เพิ่นสั่งมาเพิ่นก็บอกว่าถ้าถ้าครบสิบถุงก็ส่งไปให้เพิ่นนะครับ นะครับพี่น้อง หนักประมาณโลนึงนะครับปอกว่าก็บ่น่าจะฮอด นอนแรกครับ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับสำหรับกอนี้เกิดหลายอีหลีครับพี่น้อง เพียบเลย ออกมาโอ้สีงามเลยครับเนี่ย พ่นอีกนอนหนึ่งครับ แล้วก็ฟังพ่นอีกครับตรงกลางอีก นี่ครับด้านในก็มีครับผม นี่ครับ ก็เป็นแหนงครับผม ครับ สำนี้ก็เอาครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ปล่อยไว้ให้เพื่อนขึ้นแหนงนะครับ ออกแหนงก็สามารถช่ำได้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะช่ำไผ่ไว้พร้อมถ้ามีโอกาสนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องโอ้สวยครับ ตรงยางเบิ่งดีๆนะครับกำลังแข้งมากก็มีครับเพราะอาจจะไปเหยียบนะครับ นอนี่ก็เอาได้นะครับนี่อีกนอหนึ่ง แบบนี้ก็จะถ้าใหญ่ขึ้นมากก็ตัดเลยครับ ถ้านอออกจังซี่นี่จะเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ให้เพิ่นเป็นรุ่นต่อไป โอ้นี่ครับนอนอนี่สวยครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาข้างผมนะครับเนาะ โอ้นอนี่ใหญ่ครับพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้อง ครับก่อนนี้ครับ เอาได้เรื่อยๆครับก็มีหลายอยู่ พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ ก่อนนี้ครับบท่านมีนะครับก็เพิ่งออกนะครับพี่น้อง อ่าต้นนี้ลำนี้ก็จะเอาไว้ก่อนครับลำสูงๆเอาไว้เพิ่นเป็นรุ่นต่อไปนะครับนี่ก็กำลังออกมา อันนี้ก็เอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับเอาไว้ก่อน ครับสำหรับกอนี้ก็บ่ทันได้แต่งเพิ่มนะครับ อ่าสูงแล้วครับพี่น้องอีกจังหน่อยก็จะได้ทำการ อ่าเขย่านะครับเขย่าให้เพิ่นหักก็ให้เพิ่นขึ้นไปอีกจักสองเมตรครับ กอนี้ก็ถ้าเฮ็ดดีๆถมดีๆก็ออกออกตื้มได้นะครับนี่ครับ สำหรับกอนี้ก็ออกอยู่ครับ ออกมาเรื่อยๆอยู่ อ่านี่ครับ ออกมาเรื่อยๆ ฟังพุ่นกันหลายครับต้องเอาดินมาถมไหมครับหมองนี้ ครับก็ได้บ่หลายครับพี่น้องก็ได้ประมาณนี่ละได้เฉพาะกอนี่กอเดียวนะครับ ครับเอาไปเฮ็ดแล้วก็น่าจะได้สักสองถุงครับพี่น้องก็ถุงละ อ่าผมจะเฮ็ดเป็นถุงละครึ่งโลนะครับพี่น้องครับ อ่าเวลาเราปอกแล้วเราก็เอาไปหนึ่งหนึ่งแล้วเราก็ใส่ถุง อ่าถุงละครึ่งโลนะครับพี่น้อง ครับก็สำหรับที่ผมเอามาฉีดนะครับก็จะเป็นนี่ครับ ก็บ่ได้โฆษณานะครับแต่ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ สกัดจากธรรมชาตินะครับพี่น้อง ก็บ่ได้เป็นอันตรายนะครับ ก็เป็นเป็นน้ำปุ๋ยแหละครับบอกง่ายๆเป็นนี่ครับ N ครับ เอ็น พี เค นะครับ เอ็น พี เค ก็จะเป็นสารอินทรีย์สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง ก็สูตรหนึ่งเร่งเร่งการเจริญเติบโต ฟื้นสภาพต้นเร่งการแตกยอดนะครับก็ ก็จะเอามาฉีดหอมแบงแล้วก็ผักบุ้งนะครับพี่น้องสำหรับตัวนี้ อัตราส่วนก็ ประมาณหนึ่งฝานะครับพี่น้อง ครับน้ำเพิ่นก็จะเป็นสีดำๆเด้อพี่น้องเด้อ สองฝาครับสองฝา อ่าโอเคครับผม ก็ประมาณนะครับประมาณยี่สิบ สิบกว่านะครับพี่น้องกับบ่ท่านได้มีตัววัดนะครับกาเอา ก็เดี๋ยวจะไปหาตัววัดที่เป็นซีซีมาตรฐานนะครับพี่น้อง ครับก็ สำหรับผักบุ้งนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็กำลังเกิดนะครับ พี่น้อง ก็เกิดขึ้นมาหลายนะครับ หลังจากว่านไว้สามมือครับ ว่านไว้สามมือกับมือนี้เกิดขึ้นเพียบเลยครับ ก็ขึ้นเสมอดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการโรยแบบร่องหรือว่า ใส่วิธีว่านนะครับก็เกิดดีครับผม อันนี้ครับ มองนี้จะเป็นมองว่านนะครับ ว่านเราก็เกิดดีครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เป็นแบบ เฮ็ดเป็นแถวนะครับ พี่น้อง ก็เกิดโอเคอยู่ครับ ได้การอยู่ สวยงามครับ ครับก็สำหรับในมื้อนี้นะครับช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะ อากาศจะหนาวนะครับ เย็นๆครับตื่นขึ้นมาเนี่ยครับช่วงนี้เก้านาฬิกานะครับก็ บ่คือทุกมื้อนะครับสำหรับมื้อนี้น่าจะเป็นสัญญาณว่าเริ่มเริ่มจะเข้าหนาวแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้รู้สึกว่าจะเย็นๆนะครับ แล้วก็อากาศก็ คือคือหน้าหนาวเลยนะครับพี่น้อง ฟ้าก็จะ มีเมฆปิดเลยนะครับ แล้วก็มีแดดน้อยๆนะครับ อากาศก็ช่วงนี้ก็กำลังดีนะครับ พี่น้อง ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งครับผมสุขภาพแข็งแรงก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ